มาครับ Vios เลขไมล์ห้าหมื่นนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดเข้าใหม่เมื่อกี้เลยนะครับผมขับมาครับพี่โอ้โหน่าถือว่าสวยนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับแต่ราคายังไม่เข้านะแต่ผมคาดว่านะครับอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับราคาดีแน่นอนนะได้มานะครับรถปียี่สิบเอ็ดไมล์ห้าหมื่นครับเอามาถ่ายกลัวจองไม่ทันกันนะครับต้องรีบๆกันหน่อยนี่คือรถที่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับถือว่าสวยเลย หนึ่งจุดห้า ตัวมิดด้วยและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับถ้าราคามาอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับไม่ได้แพงเลยนะครับกล้องถอยเบาะหนังของแท้แล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวเลขเขายังเขียนอยู่ตรงกระจกอยู่เลยนะนะครับนี่ครับเข้าใหม่จริงๆไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนผมชงเนี่ยป้ายแดงอายแน่นอนเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ
Okay, let's go.
ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนนี้ใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเข้าใหม่นะครับที่เป็นตัวมิดมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับแถมเป็นรุ่นที่ออปชั่นครบมากและได้ในส่วนของรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ห้าหมื่น นะครับอยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนี่ผมให้ดูก่อนนะรถเข้าใหม่พี่ดูฝุ่นก่อน นะครับฝุ่นเกาะเต็มเลยนะตัวหนังสือผมยังไม่ได้เอาออกเลยนะนี่ครับรถเข้าใหม่จริงๆพี่นะครับเป็นรถหน่วยงานมาจาก True Leasing นะครับรถพวกนี้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับพี่ครับทำไมเลขไมล์น้อยจัง ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับการที่จะซื้อรถในส่วนของที่เป็นรถหน่วยงาน มันมีข้อดีอยู่ คือมันจะมีการเข้าศูนย์ทุกระยะ เลขไมล์แท้และคันนี้น่าจะเป็นระดับผู้บริหารใช้เขาไม่ค่อยขี่ในส่วนของรถบริษัทนะครับ เลขไมล์ ค่อนข้างแท้แน่นอน นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวมิดนะครับที่ได้ในส่วนของไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ daytime แล้วก็ไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกครบจบเลยไฟทะเบียน สี่หกสองศูนย์ นะครับไฟทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวแก็บระหว่างกันชนครับไม่มีอา นี่ครับล้อแม็ก อัลลอยของแท้นะครับขอบ สิบห้า จากโรงงานยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ผมดูจากยางแล้วน่าจะได้เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลย นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า กันสาดไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้แถมให้เลยและข้อดีของช่องนี้คือแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรีหนึ่งปีซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับหรือถ้าใครอยากได้สองปีทำได้เหมือนกัน นะครับแต่สองปี สี่หมื่น โลนะครับมันจะเป็นในส่วนของอู่นอก นะครับมันไม่ใช่ศูนย์โตโยต้านะแต่ถ้าหนึ่งปี สองหมื่น โลเนี่ยผมแถมให้เลยนะซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับแต่ประกันที่ผมแถมให้ไม่ได้ให้เอาไปใช้นะครับให้เก็บไว้เพื่อความอุ่นใจแค่นั้นเลยนะครับก็ไม่อยากให้ลูกค้าใช้หรอกเพราะว่ารถรถเราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสันเหลี่ยมอ่าสันเหลี่ยมนะครับฝั่งซ้าย นี่ครับ รอยลักยิ้มแทบไม่มีพี่นะครับตัวฟิล์มตัวอะไรอยู่ในสภาพดีตรงกระจกมองข้างนะครับรอยมอไซค์เฉียวแทบไม่มี นี่เลยครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัว ภาษีพรบนะครับมีการต่อให้ไม่มีขาดแน่นอนเล่มไม่มีสูญหายนะครับแล้วก็เรื่องรถเนี่ยวารันตีให้อยู่แล้วนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาเหมือนกับคันนี้เลยที่ลูกค้าเห็นนะครับคือรถเข้าใหม่ นะครับที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับคันนี้โอ้โหได้มาเยอะนะผมเห็นแวบๆนะมีกล้องบันทึกด้านหน้าด้วยแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์กระยะถอยนะครับกล้องถอยมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับและที่สำคัญในส่วนของด้านในครับผมให้ดูก่อน นี่เลยนะครับกว้างขวางสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยครับประมาณ สามถึงสี่ ใบ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับหัวน็อตนี่คมกริบมากสีเดิมรอบคัน นะครับเนี่ยสีเดิมรอบคันเลย นี่ครับจับนี่รู้นะหัวน็อตโอ้โหสวยมากพี่ นะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับ นี่เลยนะเดิมๆนะครับไฟส่องสว่างมีมาให้แล้วก็ด้านล่างมีอะไรไหมขออนุญาตดูหน่อย นะครับล้ออะไรนะครับมีให้ครบเลยแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ถอดล้อมีให้นะครับโครงสร้างด้านในซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เลยทั้งสองฝั่งมีให้นะครับรถคันนี้ต้องไวกันหน่อยนะครับ ราคาคาดว่า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับราคาไม่ข้าม สี่แสน แน่นอนนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับสำหรับคันนี้เนาะมานะครับในส่วนของด้านในนะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขาดไม่ตัวนะครับอันนี้คือเบาะที่ยังไม่ทำการซักไม่ได้ทำการเช็ดไม่ได้ทำการอะไรเลยนะตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ตัวนะครับใครได้ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับคลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ารถมันยังไม่ไปหรือยังไม่ติดจองนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ตอนที่รถมันเสร็จแล้วนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ขาดไม่ยึดตัวกระจกมองข้างไฟฟ้าไฟฟ้าฟิล์มของรามิน่าจากที่ผมดูนะครับ ฟิล์มนี้มาในขนาดประมาณ สี่สิบ ผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่บางเกินไปไม่มืดเกินไปขับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่รหัสเดียวกันกับ Altis เลยนะครับคือ Dual วี วี ที ขีด ไอ นะครับเครื่องยนต์สี่สูบสิบหก วาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้าพี่รอยน้ำมันเยิ้มนะครับแทบไม่มีนะครับนี่เลย รถเดิมรอบคันแบตเตอรี่เกิน สอง ปีเปลี่ยนทิ้งนะครับ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้ผมมีการเปลี่ยนให้ และที่สำคัญในส่วนของเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่องผมมีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนั้นนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับนี่ครับคือเครื่องยนต์ที่ผมยังไม่ได้ทำการสปาหรือล้างเลยนะไม่กลิกครับ หัวน็อตนี่สวยมากร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดเลยพี่นะครับหัวน็อตนี่สวยทั้งสองฝั่ง นะครับทั้งบนและล่างเลยนะ นี่ครับ ซุ้มโช้คสวยๆ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดครับอันนี้ผมจะผมทำความสะอาดให้แล้วก็คราบพวกนี้นะออกหมดนะผมชงเนี่ยสภาพนางฟ้าเลยพี่ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ผมขอย้ำรุ่นอีกทีละกันนะครับนี่คือ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ ห้าหมื่น ราคายังไม่เข้ามานะครับคันนี้บอกเลยว่าครบจบนะนี่ครับกล้องบันทึกด้านหน้าอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะเห็นไหมไอ้ผมพาไปดูด้านในดีกว่า นี่ครับ หน้าจอสวยๆนะครับกล้องบันทึกด้านหน้านะครับเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับกล้องถอยเบาะหนังมีมาให้นะครับ ยางเดี๋ยวผมดูให้อีกทีว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไหมนะครับรายละเอียดใครอยากตัดสดนะครับต้องไวๆกันหน่อยอยากได้ความชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าคุยราคาอีกโทรศัพท์อีกราคาหนึ่งมาถึงแล้วอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าผมเป็นลูกค้าผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกันแหละถ้าอยากได้ราคาเน็ตๆแบบความจริงใจนะจากผมนะครับติดต่อมาได้ นะครับติดปัญหาอะไรมาคุยกัน ประมาณนี้ละกันนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆเสิร์ฟนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ